ต้นนี้ท่านผู้ชมดูข้างบนนะฮะสวยงามอลังการต้นนี้สี่ปีผ่านไปหูใหญ่ขนาดนี้เส้นผ่าศูนย์กลางนี่น่าจะประมาณสักเจ็ดนิ้วกว่าแล้วใหญ่มากๆที่อุตรดิตถ์โอ้โหนี่ใหญ่ท่านผู้ชม
ถ้าต้นมะพร้าวกันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะอันนี้ตำบลอะไรฮะบางกะพี
ตำบลบางกะพี้ครับ
ตำบลบางกะพีนะครับของสวนคุณประมูลนะฮะท่านผู้ชมนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมอายุนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ปีได้ไหม ประมาณสี่ปีแล้วท่านผู้ชมนะฮะ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ไหนครับมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีมีมี
น่าขอขอดูหน่อยฮะ
อยู่อยู่ตรงนี้
มาดูหน่อย ท่านผู้ชมเรามาดูต้นใหญ่นะครับวันนี้โอ้โห ปลูกเนี่ยผสมผสานเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้โหเยอะ
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง คุณลุงพามาดูต้นใหญ่นะครับ
เนี่ยเนี่ยต้นใหญ่ต้นใหญ่มันมี
นี่มันพยุงไทยโอ้นี่ใหญ่
มีพยุง
มะม่วงโกโก้นะครับมีมะม่วงมีโกโก้
ครับ
มีมะปราง นะครับ
ครับปีนู้นของเขานะครับ
อ๋อของเขาอันนี้ของเรา
ครับ
อันนั้นของเขาอันนี้ของเรานะฮะเดี๋ยวมาดูของเรา
มันแก่
ฝั่งไหนเนี่ย
มันมันต้องขนาด
เอาไม่รู้จะเอาฝั่งไหนนะครับโอ้โหนี่ใหญ่ท่านผู้ชม
เท่าเท่า เท่าต้นมะพร้าวกันเนาะ
นี่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมสี่ปีผ่านมาโตขนาดนี้นี่ถือว่าเยี่ยมมาก เอาแก่นต้องมาดิครับ แน่ท่านผู้ชมครับแก่น มีแก่นแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้สีแดงสีแดงปัด ผมไม่ได้ลองดีเท่าไหร่ นะฮะท่านผู้ชมเข้าแก่นแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีแก่นนะฮะท่านผู้ชมแก่น แดงขนาดนี้แล้วใหญ่มากด้วยท่านผู้ชมนี่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ตำบลวังกะพีเชิญครับคุณพ่อ
ครับ
อ่าอันนี้ปลูกมาเนี่ยกี่ปีแล้วนะฮะสี่ปีเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณสี่ปีนะปลูกยากไหมครับตัวนี้
ปลูกไปยังลูกเคยก็จะมาคุดคุดปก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 ไปดี
อ๋อดูเคยปลูกขุดขุดปลูกปลูกง่ายๆนิดเดียวนะท่านผู้ชม
ลูกเคย ก็มาจากบุรีไอ ชลบุรีก็
ครับเขาทำงานที่ชลบุรีนะ
ช่วงปีใหม่ ครับครับครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่นี่เป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาททำได้จริงนะครับสิบไร่สิบล้านบาททำได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทที่ซื้อก็คือบริษัทหงมู่เวียดนามนะฮะหงมู่เวียดนามหงมู่ไชน่านะครับเป็นคนซื้อหงมู่ไทยแลนด์เป็นคนส่งเสริมให้ปลูกนะครับมั่นใจนะครับหงมู่ไทยแลนด์เราไม่เคยทอดทิ้งเกษตรกรนะฮะเราตามไปดูทุกที่ในประเทศไทยตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสวนที่เราตามมาดูวันนี้นะครับจากที่เราไปดูมาเนี่ยครับต้นนี้ท่านผู้ชมดูข้างบนนะฮะสวยงามอลังการต้นนี้สี่ปีผ่านไปหูใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้แพ้ที่นครสวรรค์เลยท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมใครอยากได้โมเมนต์แบบนี้นะครับใครอยากมีโมเมนต์แบบนี้ติดต่อที่พี่ใหญ่ติดต่อยังไงครับ
ค่ะเอ่อติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปดสองหนึ่งสองศูนย์ พี่ใหญ่ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับคุณใหญ่นะครับผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ติดตามลูกค้าไปดูอันนี้พี่ใหญ่เป็นคนติดต่อมาเลยสวนนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ทุกสวนท่านผู้ชมนะครับปลูกไปแล้วไม่ต้องห่วงว่าติดต่อที่ไหนได้ติดต่อคุณใหญ่นี่เลยนะครับติดต่อได้ แล้วท่านใดต้องการต้นกล้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับขึ้นทะเบียนเรียบร้อยกับไซเตสนะ
ไซเตสค่ะ
ไซเตสประเทศไทยท่านผู้ชม ส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับแล้วก็ข่าวดีคืออีกอีกไม่นานนี้เราส่งออกไม้แล้วก็ไปยังประเทศเวียดนามแล้วผมจะตามไปถ่ายที่ประเทศเวียดนามนะครับอีกไม่นานนี้ท่านผู้ชมอ่าไม่ไม่กี่วันไม่ถึงเดือนแล้วครับรอติดตามชมต่อไปเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ถือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี่น่าจะประมาณสักเจ็ดนิ้วท่านผู้ชมเจ็ดนิ้วแปดนิ้วแล้วนะครับเจ็ดนิ้วกว่าแล้วใหญ่มากๆที่อุตรดิตถ์ตำบลวังกะพีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะลายไม้สวยๆแบบนี้นี่แหละครับไอ้ต้นนี้แหละ ต้นนี้แหละเนี่ยอันนี้คืออายุสิบปีไม้อายุสิบปีไอ้ตัวนี้ไม้อายุสี่ปีห้าปีใช่ไหม
เนี่ย เอาว่า
รออีกนิดนึง สี่ปีห้าปีท่านผู้ชมอ่านี่ให้คุณพ่อดูคุณพ่อดูลายไม้สวยไหม นี่แหละของจริงๆนะครับนี่แหละมันถึงแพงนะที่เราตามมาดูเนี่ยคุณพ่อตัวนี้นะท่อนเดียวเนี่ยตัวนี้ห้าร้อยบาท อันนี้ห้าร้อยบาทคุณพ่อลองคิดดูว่าเนี่ยขึ้นไปถึงนู่นราคาเท่าไหร่เนี่ยต้นเนี้ยมูลค่าเป็นหมื่นสองหมื่นบาทนะครับอยู่ที่ อ่าน้ำหนักสีไม้ลายไม้ด้วยเนาะ วันที่เรามาซื้อนะครับรับรองว่าต้นเดียวเนี่ยหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหมื่นถึงสองหมื่นบาทแน่นอนต่อต้นนะฮะ อ่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมีไม้ลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับมีไม้ไว้ใช้เองหรือมีไม้ไว้ขายนะครับมูลค่าเพิ่มสูงๆแพงๆนะฮะต้นหนึ่งเป็นหมื่นบาทนะครับหนึ่งร้อยต้นก็เป็นเงินหนึ่งล้านบาทท่านผู้ชมต่อหนึ่งไร่มันทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เรารับซื้อแน่นอนนะครับตามมาดูแบบนี้แหละทั่วทั้งประเทศไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ